เนื่องจากว่าผู้เล่นของเราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเยอะแล้วก็ป่วยด้วยนะครับ อย่างประธานวันนี้ก็ป่วยนะครับ แล้วก็หลายคน ก็เพิ่งฟื้น จากไม่สบายกลับมาแม้กระทั่งสุจริตเนี่ยก็ ป่วยไปอีกคนหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เราแข่งถี่แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยการพักผ่อนการ ไปเจอสภาพอากาศฟ้าฝนบ้างแดดบ้างอะไรบ้างร่างกายก็ปรับไม่ทัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ปตท. ก็ยัง มีปัญหาให้แก้อีกเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของ ความมั่นใจในการลงไปเล่นและการ ร่วมมือร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนื่องจากว่าทีมของเราเนี่ยช่วงนี้ มันก็ยังมองว่าผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่าของเราก็ยังไม่กลมกลืนยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ยังจูน ไม่ค่อยติดนะครับเนื่องจากว่า มันก็หลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับอย่างอามาดูเนี่ยก็ ห่างจากเกมนะครับเนื่องจากว่าเรื่องวีซ่าด้วย เรื่องของ การบาดเจ็บด้วยนะครับเรื่องของป่วยด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราจูนค่อนข้างจะลำบากนะครับและทั้งวิธีการเล่นเนี่ย ก็ยัง การยอมรับซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัย ของการเล่นแท็กติกของการเล่นคอนเซ็ปต์ ของการเล่นอย่างวันนี้เรามองว่าฟุตบอลถึง จะเป็นตัวที่ลองลงมาเนี่ยแต่ทุกคนพยายามช่วยกันเล่นนะครับ เล่นด้วยกันแต่ ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีฟุตบอลมันอย่างว่ามันก็ไปติด ติดขัดขัดมันก็เลยทำให้ จังหวะอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันก็เลยทำให้ ผิดพลาดเพี้ยนไปหมด ครับก็คงจะต้องปรับแล้วก็แก้กันเป็นยกใหญ่ทีเดียว
ทางผู้ใหญ่ ให้โอกาส ทำต่อให้อยู่ต่อคิดว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมแล้วอาจารย์ส่วนตัวนี่ยังสู้อยู่ไหม
ถามตัวผมเองนะครับผมก็จริงๆนะผมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบนะตั้งแต่เกมที่เราเสมอกับอยุธยาแล้วนะครับเราคิดว่ามันก็หนักหนาสาหัสอยู่เนื่องจากว่า ตอนนี้เราไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น พอเรามองแล้วว่าช่วงนี้มันจะแข่งติดติดกันนะครับแล้วหลังจากนี้มันยังมีช่วงเวลาที่ พักแล้วก็ปรับแก้ผมคิดว่าถ้าผู้ใหญ่ยัง ให้เวลานะครับแล้วก็ ให้โอกาสผมคิดว่าเราก็น่าจะมีเวลาระหว่างนี้ช่วงนี้ปรับจูนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็คงจะต้องมานั่งจับเข่าคุยกันนะครับหลายๆเรื่องนะครับแต่ถ้าเราไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่มี ได้มาพูดคุยหรือไม่มีเวลาเนี่ยทรงของเรามันก็จะทรงๆไปอย่างนี้นะแต่ช่วงนี้มันพอมีเวลาพักแล้วก็เรารู้ถึงปัญหาแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องมาแก้ไขปัญหานะครับผมก็มองว่าถ้าเราสามารถเกาได้ถูกที่คันเนี่ย เวลานะครับเรายังมีเวลาแล้วอีกอันนึงแต้มเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้เลวร้ายนะครับ
มองว่า คือถ้าจะปรับเปลี่ยนเพื่อจะกลับมาเนี่ย ต้องการแก้ไขเรื่องการจัดการหรือว่าในกลุ่มผู้เล่นเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนใหม่หรือว่า
เพราะว่าผมมองตรงนี้มันต้องไปด้วยกัน การบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของทีมเทคนิคเนี่ยมันต้องไปด้วยกันนะครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยขวัญกำลังใจความเป็นมืออาชีพของผู้เล่นเนี่ยก็สำคัญเพราะฉะนั้น ผู้เล่นนะครับบางครั้งเนี่ยการที่จะให้เราปรับจูน คนเดียวนะครับหรือจะแก้ไข สถานการณ์ในส่วนของ ทีมเทคนิคเราสามารถที่จะปรับแก้ได้ในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยองค์ประกอบมันต้องไปด้วยกันนะครับในเรื่องของขวัญกำลังใจความสบายใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวแปรสำคัญนะครับของผู้เล่นถ้าผู้เล่นแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาสบายใจเขามีความสุขเขาพร้อมอะไรต่างๆเนี่ย มันก็น่าจะไปได้ดีครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าปัญหามันอยู่ที่ การบริหารจัดการหรืออะไรต่างๆมันก็ผมคิดว่ามันก็ด้วยกันนะครับทั้งทีมเทคนิคด้วยแล้วก็เรื่องของ ตัวนักกีฬาเองเนี่ยมันก็ต้องปรับต้องจูนนะครับ ตัวเองให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นเพราะเราอย่าคิดว่าเอ้ยลงมาเล่น D1 เนี่ยอะไรก็ได้ง่ายๆมันไม่ใช่เพราะฟุตบอลปัจจุบันเนี่ย มันโอกาสแค่ผิดพลาดแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็หมายถึงชี้ชะตาของทีมได้เลยครับ
ถ้าให้พูดกับแฟนบอลที่ มี feedback กลับมาค่อนข้างกดดันทีมงานและอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะพูดกับแฟนบอลยังไงบ้าง
ตรงนี้ก็ผมก็ต้องก็บอกไปแล้วนะครับผมก็ยินดีครับรับผิดชอบในทุกๆเรื่องนะครับในฐานะผมเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับและผมก็อยู่กับทีมตลอดนะครับในส่วนของตรงนี้ผมก็ต้อง ขอโทษแฟนบอลนะครับที่ ทำได้ ยังไม่ได้ดีนักนะครับเนื่องจากองค์ประกอบหลายๆด้านเพราะว่ามันทำงานกับคนนะครับแล้วคนที่มีขีดความสามารถมีอีโก้ในตัวเองค่อนข้างสูงมีความ ทะเยอทะยานมีความเขาเรียกยังไง ความต้องการความสบายใจความแรงต่างเพราะว่าบางครั้ง เขาได้รับการ ปลูกฝังมาหรือได้รับการดูแลมาอีกลักษณะหนึ่งหรืออะไรต่างๆบางครั้ง ความสบายใจ ของนักกีฬาหรือแรงต่างเนี่ยมันก็ทำให้ เขาได้ผ่อนคลายแม้ทั้งวันนี้เรายังคิดว่าถ้าแฟนบอลบีบหรือกดดันผู้เล่นเนี่ยวันนี้ผู้เล่นเราก็อาจจะเตลิดไปอีกได้มีความวิตกกังวล นะครับแล้วก็กลัวพลาดกลัวเสียอะไรต่างไปหมดแต่ว่าแฟนบอลก็ยัง เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้เล่นนะครับ เพราะนั้นผมก็อยากจะฝากแฟนบอลนะครับ ถ้ายังรักพวกเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับส่งเสียงเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ